โอเคค่ะการจำลอง DNA นะคะก็เป็นกระบวนการนะคะหนึ่งในคุณสมบัติของ DNA นะคะในสามข้อคุณสมบัติของเขามี DNA หรือสารพันธุกรรมสามารถเพิ่มจำนวนได้นะคะด้วยการจำลอง DNA ถูกไหมคะอ่ะสมบัติข้อที่หนึ่งข้อที่สองสมบัติของ DNA หรือสารพันธุกรรมมีอะไรนะเมื่อกี้ที่เราสรุปกันไป หนึ่งเพิ่มจำนวนได้สองเป็นไงคะ
สังเคราะห์การสร้างโปรตีนค่ะ
อ่าควบคุมการสร้างโปรตีนได้นะคะแล้วก็อันที่สามเปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะเจาะเรื่องการจำลอง DNA หนึ่งนะคะ อ่าการจำลอง DNA นะคะคือการสังเคราะห์โปรตีนอ่าสังเคราะห์ DNA ให้มีจำนวนเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าเพื่ออะไรเพื่อ แบ่งให้กับเซลล์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นการจำลอง DNA ครูสอนไปเมื่อกี้บอกแล้วว่าเกิดขึ้นเมื่อจะมีการแบ่งเซลล์นะคะจะเกิดขึ้นเพื่อเพิ่มจำนวน DNA ให้เพิ่มขึ้นหนึ่งชุดเพื่อแบ่งให้เซลล์ใหม่ใช่ไหมคะอ่าโดย DNA ชุดใหม่เนี่ยจะมีรหัสพันธุกรรมเหมือนโมเลกุลเดิมทุกประการอย่างรูปเนี้ย นี่คือ DNA ต้นแบบนะคะ DNA แม่แบบ นะคะ DNA แม่แบบ เมื่อผ่านการจำลองเสร็จปุ๊บจะได้ DNA เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชุดหนึ่งเท่าใช่ไหมคะจากหนึ่งชุดกลายเป็นสองชุด DNA นะคะ นะคะนั่นเองเนาะโดยนะคะโมเลกุล DNA ที่จำลองขึ้นมาใหม่เนี่ยจะประกอบด้วยพอลินิวคลีโอไทด์นะคะสองสายนั่นแหละแต่จะสังเกตเห็นว่าจะมีสายสีชมพูหนึ่งสาย แล้วก็จะมีสายสีฟ้าหนึ่งสายนะคะหมายความว่ามันจะมีสายเก่าอ่ะที่จะที่ได้มาจาก DNA แม่แบบอ่ะหนึ่งสายใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้สายใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งสายนะคะลักษณะการจำลองแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการจำลองแบบกึ่งอนุรักษ์ กึ่งก็คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะกึ่งคือครึ่งกึ่งคือครึ่งหนึ่งกึ่งอนุรักษ์คืออนุรักษ์ไว้ครึ่งหนึ่งหมายความว่าเหลือของเดิมไว้ครึ่งหนึ่งแล้วก็มีของใหม่มาครึ่งหนึ่งเขาเรียกว่าการจำลองแบบกึ่งอนุรักษ์นะคะหมายความว่าเอาสายเดิมมาหนึ่งสายแล้วสังเคราะห์สายใหม่คือสายสีฟ้าขึ้นอีกหนึ่งสายนะคะ อ่าคำถามก็คือว่านักเรียนคิดว่า สายที่ครูวงกลมเนี่ยค่ะสีแดง กับสาย DNA แม่แบบเขามีรหัสพันธุกรรมเหมือนกันไหมคะ นักเรียนคิดว่าเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยใช่ไหมคะเพราะว่านะคะเขาก็มีสายแม่แบบมาเป็นสายตั้งต้นใช่ไหมคะไอ้สายสีฟ้าที่สังเคราะห์มาใหม่เขาก็ต้องเป็นเบสคู่สมกับสายแม่แบบใช่ไหมคะ อ่าเหมือนกับอ่ะสมมติสายเนี้ยสายเนี้ยเอามาเป็นสายแม่แบบใช่ปะ สังเคราะห์สายใหม่ขึ้นมามันก็ต้องเป็นสายนี้ใช่ไหม ซึ่งก็ต้องมีเบสเป็นเบสคู่สมกับสายแม่แบบเพราะฉะนั้นโมเลกุล DNA ที่สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่ได้นะคะเขาก็จะเหมือนเดิมทุกประการคือมีรหัสหรือลำดับเบสอะค่ะ รหัสพันธุกรรมเหมือนกับสายแม่แบบทุกประการเลยนะคะอ่ะโอเคมาดูขั้นตอนการจำลอง DNA นะคะอันนี้คือครูสรุปมาอย่างย่อสุดเลยนะคะขั้นที่หนึ่งเนี่ยในเมื่อตอนแรก DNA เขาจะประกอบไปด้วยพอลินิวคลีโอไทด์สองสายใช่ไหมคะมาจับกันแล้วบิดเกลียวใช่ไหมคะการจับกันของสายพอลินิวคลีโอไทด์เขาจะหันส่วนเบสมาจับกันอยู่ใช่ไหมโดยต้องเป็นเบสคู่สมด้วยนะคะคือเบส A จับกับเบส T และเบส G จับกับเบส C ถูกไหมเพราะนั้นถ้าเราจะสังเคราะห์ หรือจำลอง DNA เนี่ยเราจะต้องคลายเกลียวก่อนคือสลายพันธะระหว่างคู่เบส นะคะสายพันธะสลายพันธะระหว่างคู่เบสนะคะ ออกไปนะคะเพื่อคลายเกลียวให้ได้สายพอลินิวคลีโอไทด์สองสายที่เป็นแม่แบบแล้วจึงจะสังเคราะห์สายใหม่มาเพิ่มนะคะอ่ะมาดูขั้นคลายเกลียวเนี้ยตัวที่มีบทบาทสำคัญในกระบวนการนี้คือเอนไซม์เฮลิเคสเขาจะสลายพันธะระหว่างคู่เบสตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าพันธะไฮโดรเจน เมื่อพันธะสลายจะทำให้สายพอลินิวคลีโอไทด์ที่เคยจับกันอยู่นะคะอย่างแน่นแฟ้นก็หลุดออกจากกันนะคะเขาเรียกว่าขั้นคลายเกลียวนะคะคลายเกลียวแล้วต่อไป เซเว่นมาส่งของ <laughs> อ่ะโอเคขั้นที่สองต่อมาก็คือเมื่อ DNA แม่แบบคลายเกลียวแล้วนะคะ เมื่อเขาคลายเกลียวแล้ว ขั้นต่อมาเขาจะเข้าสู่ขั้นการสังเคราะห์พอลินิวคลีโอไทด์สายใหม่นะคะโดยมีสายเดิมเป็นแม่แบบ สายเดิมคือสายนี้ใช่ไหมคะสายใหม่คือสายสีแดงนี้นะคะ คลายเกลียวเสร็จปุ๊บก็ต้องสังเคราะห์ใช่ไหมคะโดยมีสายนี้เป็นแม่แบบนะคะ เขาจะสังเคราะห์ สายใหม่ไปพร้อมๆกับนะคะกระบวนการคลายเกลียวเลยคือสังเคราะห์ไล่กันไปเลยนะคะอ่ะ นะคะกระบวนการนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง มันเริ่มต้นด้วยเอนไซม์นี้ค่ะ จำได้ก็ไม่จำได้ก็ดีมากเลยนะคะจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเอนไซม์ DNA โพลิเมอเรสนะคะเป็นเอนไซม์ตัวสำคัญที่มีหน้าที่นะคะสังเคราะห์สายพอลินิวคลีโอไทด์สายใหม่ขึ้นมานะคะเขาทำยังไงคะเขาก็จะนำเอานิวคลีโอไทด์อิสระเนี่ย นิวคลีโอไทด์คือหน่วยย่อยของ DNA ใช่ไหมคะ อ่านิวคลีโอไทด์เนี่ยแต่ละ โมเลกุลเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะเบสน้ำตาลและฟอสเฟตใช่ไหมคะเบสนะคะ น้ำตาลและฟอสเฟตเนี่ยแหละเขาเรียกว่านิวคลีโอไทด์อิสระ ขั้นนี้เกิดอะไรขึ้นเอนไซม์ DNA โพลิเมอเรสเนี่ยจะนำนิวคลีโอไทด์อิสระที่มันเป็นเบสจำเพาะเป็นเบสคู่สมกับ ลำดับ นิวคลีโอไทด์ของสายพอลินิวคลีโอไทด์แม่แบบเนี่ย มาจับ พอมาจับโมเลกุลที่หนึ่งโมเลกุลที่สอง สองโมเลกุลนี้ก็จะเชื่อมกันก็จะเริ่มเกิดเป็นสายพอลินิวคลีโอไทด์ยาวๆขึ้นมาใช่ไหมคะนั่นเองนะคะอ่ะขั้นตอนการจำลอง DNA เนาะขั้นที่หนึ่งคือคลายเกลียวด้วยเอนไซม์เฮลิเคสนะคะทำให้พอลินิวคลีโอไทด์สองสายแยกจากกันจากนั้นขั้นสองคือสังเคราะห์พอลินิวคลีโอไทด์สายใหม่ขึ้นมาจับกับสายแม่แบบใช่ไหมคะโดยเอนไซม์ DNA พอลิเมอเรสเนาะนะคะหมายความว่ามันคล้ายๆกับการต่อจิ๊กซอว์ค่ะเอามาทีละตัวทีละตัวทีละตัวแล้วก็ต่อกันเป็นสายใหม่ขึ้นมานะคะ สุดท้ายเมื่อทำการจำลองจนสุดสายแล้วนะคะเหมือนครูจะใส่รูปผิดเลยอ่ะนั่นจะต้องเป็นรูปอีกรูปหนึ่งไม่เป็นไรเนาะอันถือว่าเป็นรูปเดิมเลยก่อนแต่นักเรียนจะพอเข้าใจไหมเนี่ย มันจะได้เป็นสายใหม่ ที่ หนึ่งสายสีน้ำเงินจะพันกับสายสีแดงหนึ่งสายแล้วก็สายสีน้ำเงินนี้พันกับสายสีแดงหนึ่งสาย นะคะอ่ะนั่นเองเนาะเรียกการจำลองแบบเนี้ยว่าการจำลองแบบ กึ่งกึ่งอนุรักษ์คือมีสายเก่าหนึ่งสายสายใหม่หนึ่งสายนั่นเองนะคะ สรุปอันนี้ที่ต้องต้องจดใส่สมุดอีกหนึ่งหน้านะคะลูกอ่ะมาช่วยกันสรุปก่อนนะคะจะได้เข้าใจด้วยเนาะ สรุปการจำลอง DNA มีอ่า ไปตู้เย็น อ่ะโอเคการจำลอง DNA คืออะไรคะลูก คืออะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ้าวอภิสิทธิ์เพิ่งเข้ามาใหม่ตอบครูหน่อยเร็วการจำลอง DNA คืออะไร เกือบมาไม่ทันเลยนะ ยังอยู่ไหมคะ อ่ะใครก็ได้ค่ะช่วยตอบครูหน่อยสรุปการจำลอง DNA คืออะไรคะ ได้ไหมลูกได้ไหมช่วยกันหน่อยแล้วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใครตอบได้ตอบเลย พี่บูม การจำลอง DNA คืออะไรคะ
ถ่ายทอดพันธุกรรมรุ่นสู่รุ่นเปล่าคะ
ถ่ายทอดถ่ายทอดพันธุกรรมรุ่นสู่รุ่นยังไม่ใช่การจำลอง DNA คืออะไรคะ คืออะไรคะ
อืม
ได้ไหมได้ไหม จีราภพการจำลอง DNA คืออะไรครับลูก
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ อ๋อ ต้า อ่ะเอาใหม่ถามใหม่ก็ได้การจำลอง DNA มีประโยชน์อย่างไร พี่ต้าลูกพี่ต้า ยังอยู่ไหมต้า ต้ายังอยู่ไหมคะ บูม การจำลอง DNA มีประโยชน์อย่างไร ธรรมนูญครับ ธรรมนูญ ยังอยู่ไหมคะ ธรรมนูญถ้าอยู่ตอบครูด้วยลูก ธรรมนูญ อ่ะสแนปสแนปนี่ใครคะ ก้อยยังอยู่ไหมก้อย อ้าว หายกันไปหมดแล้วเหรอเนี่ย ได้ไหมได้ไหม มีใครยังอยู่บ้าง สแนป การจำลอง DNA มีประโยชน์อย่างไร
ถ่ายทอดจากรุ่นไปสู่รุ่นครับ
ถ่ายทอดจากรุ่นไปสู่รุ่นเหรอ
ครับ
การจำลอง DNA ถ่ายทอดสามทำให้สามารถถ่ายทอด DNA ไปสู่จากรุ่นไปสู่รุ่นเหรอ แต่การจำลอง DNA มันมันมันเป็นจุดประสงค์อะเซลล์อะเขาจำลอง DNA เพื่ออะไรอะ
เพื่อจำลอง DNA ของตัวเอง
ให้เป็นไงครับพี่ภูมิ
โอ้
ถูกละมาถูกละ ให้มันเป็นยังไง ให้มันน้อยลงหรือให้มันมากขึ้น
มากขึ้นค่ะ
ให้มากขึ้นใช่ไหมคะ จำลอง DNA คือการเพิ่มจำนวน DNA ตัวเองให้มันมากขึ้นนะคะ พอมันมากขึ้นปุ๊บมันก็สามารถถ่ายทอดให้กับรุ่นต่อๆไปได้ใช่ไหมคะ นะ เนี่ยครูต้องถาม คือที่ถามเนี่ยไม่ใช่อะไรครูอยากรู้ว่าเข้าใจหรือเปล่านะ ถ้าไม่เข้าใจเราจะได้ช่วยกันอีกทีนึง การจำลอง DNA เนี่ยคือการทำให้ DNA เขาเพิ่มขึ้นนะคะ นั่นเองเนาะ อีกหนึ่งชุด เพื่ออะไร เพื่อแบ่งให้เซลล์ที่กำลังเกิดขึ้นมาใหม่ นั่นเองนะคะ ทำให้สามารถถ่ายทอดพันธุกรรมไปด้วยไปในโมเลกุล DNA ได้นะคะ การสังเคราะห์หรือการจำลอง DNA เป็นการสังเคราะห์แบบไหนคะ แบบ แบบไหน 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 อภิสิทธิ์โคนัก อภิสิทธิ์โคนักอยู่ไหมครับ อภิสิทธิ์ อ่าใครตอบได้ตอบเลยลูก เร็วจะได้จบเร็วจะได้ปิดการสอนเร็วช่วยกันตอบ เนี่ยมีแต่พี่มิ้นตอบเนี่ย เป็นการสังเคราะห์แบบไหนคะ แบบไหนที่มันมีแบบสายพอลินิวคลีโอไทด์สายเดิมจับกับพอลินิวคลีโอไทด์ที่สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่อ่ะมันจับกันอย่างละครึ่งอ่ะเขาเรียกว่าเป็นการสังเคราะห์แบบไหน
กึ่งอนุรักษ์ค่ะ
แบบกึ่งอนุรักษ์ค่ะพี่ก้อยขอบคุณมากค่ะแบบกึ่งอนุรักษ์นะคะกึ่งอนุรักษ์อนุรักษ์ของเก่าไว้ครึ่งนึงแล้วสังเคราะห์อันใหม่มาประกบอีกครึ่งนึงนะคะนั่นเอง อ่ะ นะคะ ขั้นตอนการจำลอง DNA มาใกล้จบแล้วใกล้จบละมีสามขั้นมาช่วยกันเร็วขั้นที่หนึ่งทำอะไรก่อน การจะจำลอง DNA เนี่ยทำอะไรก่อนขั้นที่หนึ่ง
คลายเกลียวค่ะ
คลายเกลียวด้วยเอนไซม์เฮลิเคสนะคะเมื่อ DNA คลายเกลียวปุ๊บ สายพอลินิวคลีโอไทด์ที่เคยเป็นคู่กันมันก็จะแยกจากกันใช่ไหมคะขั้นที่สองทำอะไรต่อมา คลายเกลียวละคลายเกลียวเพื่อจะทำอะไรต่อคะ คลายเกลียวจากกันเพื่อ ขั้นสองคือ ทำอะไรคะ ทำอะไรได้ไหมใครก็ได้ตอบครูมาหน่อยเร็ว ใจคอไม่ดีเลย เอามิ้นความหวังของห้องแล้วลูกสู้ เอ้ยเดี๋ยวนะรจนีไม่ใช่มินรจนีเป็นนี่แตงเฮ้ยผมก็มิ้นมิ้นอยู่เนี่ย เอามิแตงกวา
อันนึงค่ะ
ข้อสองคืออะไรคะคลายเกลียวแล้วเกิดอะไรขึ้นอีก
อืม
ก้อยได้ไหมแตงมิ้น
เอาสายคู่แม่แบบ
บูม อ่ะ
มาเป็นเบสคู่สมหรือเปล่าคะ
อ่ะโอเค ขั้นที่สองคือสังเคราะห์พอลินิวคลีโอไทด์สายใหม่นะคะโดยใช้สายแม่สายเดิมอ่ะเป็นแม่แบบ โอเคไหมคะ อ่ะ เนาะ นะคะเมื่อทีนี้มันมีสายแม่แบบเป็นสายเดิมแล้วเขาก็สังเคราะห์สายใหม่นะคะโดยเอานิวคลีโอไทด์อิสระเนี่ยมาต่อทีละตัวทีละตัวทีละตัวก็จะได้เป็นสายพอลินิวคลีโอไทด์สายใหม่ขึ้นมาใช่ไหมคะเมื่อสุดสายปุ๊บเนี่ยนะคะจาก DNA ที่มีแค่หนึ่งโมเลกุลก็จะเพิ่มเป็นกี่โมเลกุลคะ จากเดิมแม่แบบมีแค่หนึ่งโมเลกุลเมื่อมีการจำลอง DNA สิ้นสุดกระบวนการจะได้ DNA โมเลกุลใหม่กี่โมเลกุลคะ
สองค่ะ <chuckles>
ได้สองโมเลกุลใช่ไหมคะได้สองโมเลกุลเนาะนั่นเองนะคะอ่าโอเค จบแล้วนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ สารพันธุกรรมมีคุณสมบัติทั้งหมดกี่ข้อสามข้อคือหนึ่งสารพันธุกรรมนั้นเป็นไงคะ สามารถเพิ่มจำนวนตัวเองได้ด้วยกระบวนการที่เรียกว่าการจำลอง DNA ใช่ไหมคะ หนึ่งนะจำลอง
ค่ะ
DNA เพิ่มจำนวนตัวเองได้นะคะสองสมบัติข้อสองของสารพันธุกรรมคือ สามารถอะไรคะ
สร้างโปรตีนได้
อ่าสร้างโปรตีนควบคุมชนิดโปรตีนที่จำเพาะต่อรหัสของตนเองได้เมื่อควบคุมโปรตีนได้ก็ทำให้เกิดลักษณะที่จำเพาะต่อพันธุกรรมลักษณะพันธุกรรมนั้นได้สองข้อละข้อสามคือสารพันธุกรรมสามารถเปลี่ยนแปลงได้บ้างนะคะเลยทำให้เกิดการกลายพันธุ์หรือเกิดลักษณะที่มันเปลี่ยนแปลงผิดปกติไปได้บ้างในบางครั้งที่มีการจำลอง DNA การเปลี่ยนแปลงนี้มีทั้งผลดีและผลเสีย นะคะอย่างที่เรารู้ไปและในสไลด์เนี่ยที่ครูเพิ่งสอนจบไปครูได้เจาะลึกในเรื่องของสมบัติข้อหนึ่งคือ DNA เพิ่มจำนวนได้ใช่ไหมคะเพิ่มจำนวนได้ด้วยกระบวนการจำลอง DNA การจำลอง DNA คือการเพิ่มจำนวนโมเลกุลของ DNA ให้มากขึ้นเพื่ออะไรเพื่อส่งต่อไปให้เซลล์ที่กำลังจะเกิดขึ้นมาใหม่ เพื่อถ่ายทอดต่อไปใช่ไหมคะอ่าโดยการจำลอง DNA นั้นเป็นแบบกึ่งอนุรักษ์ก็คือมีอ่าสายพอลินิวคลีโอไทด์สายเดิมหนึ่งสายประกบคู่กับพอลินิวคลีโอไทด์ที่สังเคราะห์ขึ้นมาใหม่หนึ่งสายมันได้เป็นแบบสายผสมนั่นเองนะคะเรียกว่าการจำลองแบบกึ่งอนุรักษ์นะคะซึ่งขั้นตอนการจำลองแบบกึ่งอนุรักษ์เนี่ยก็ต้องเริ่มจาก DNA คลายเกลียวก่อนนะคะคลายเกลียวเสร็จปุ๊บก็สังเคราะห์นะคะ เอาใหม่ DNA คลายเกลียวคลายเกลียวก็จะทำให้สายพอลินิวคลีโอไทด์ที่เคยอยู่เป็นคู่ก็แยกออกจากกันนะคะแต่ละสายที่แยกออกจากกันนั้นจะนำมาเป็นแม่แบบตั้งต้นสำหรับสังเคราะห์สายนิวคลีโอไทด์นะคะขึ้นมาใหม่อีกสายหนึ่งมาประกบคู่กับสายแม่แบบสายที่หนึ่ง อีกสายแม่แบบสายหนึ่งก็สังเคราะห์นะคะสายพอลินิวคลีโอไทด์อีกสายหนึ่งขึ้นมาประกบคู่เลยทำให้เมื่อสิ้นสุดกระบวนการจำลอง DNA จะมี DNA เพิ่มขึ้นหนึ่งชุดนะคะจากหนึ่งโมเลกุลก็กลายเป็นสองโมเลกุลนั่นเองนะคะโดยมี กระบวนการที่ครูสรุปไปนะคะน่าจะพอเข้าใจบ้างเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวครูขอเช็คชื่อท้ายคาบแล้วครูจะให้นักเรียนทยอยออกจากห้องนะคะอ่ะขอเช็คชื่อค่ะไป จิราภพมาไหมคะ ยังอยู่ไหมคะ
อยู่ครับ
คะโสภิตา
อยู่ค่ะ
โอเครจนีอยู่แน่นอนนี่สแนปคือใครกันเนี่ยลูก
ธีรชัยใจสงครับ
อ๋อโอเคครับมีรชัยนะคะ บูรพา
มาครับ
อ่าอีกสี่คนอ่ะ มีอีกสี่คนมันไม่ขึ้นชื่อทีละคนเลยค่ะ รายงานตัวคุณหน่อยค่ะอีกสี่คนที่เหลือคือใครคะ
ธรรมนูญครับ
พานุพงศ์ พานุพงศ์ด่านตี้
ครับครับ
อ่ะใครมารายงานตัวหน่อยครับ
มาครับ พานุพงษ์นันตี้ครับ
ครับอภิสิทธิ์มานะ
ครับ ครับ ธรรมนูญครับ
ครับ ธรรมนูญครับ ณัฐวัฒน์ยังอยู่ไหมคะ
ยามา
ณัฐวัฒน์ยังอยู่ไหมครับณัฐวัฒน์ ณัฐวัฒน์หายไปแล้ว บกมือทักทายมีอารยาอารยา อ่ะเดี๋ยวครูจะพูดชื่อนะคะใครที่ครูไม่ได้พูดชื่อบอกครูด้วยนะคะเผื่อตกหล่นเนาะจิราภพโสภิตารจนีวีรชัยใจสงบูรพาพานุพงศ์อภิสิทธิ์ ธรรมนูญ อารยา โอเคนะคะ ณัฐวัฒน์หลุดไปแล้วหรอ ต้าหลุดไปแล้วหรอ
น่าจะหลุดครับ
หลุดไปแล้วอ่ะแต่เขาก็เข้ามาให้ครูเห็นหน้าอยู่นะอ่ะโอเคไม่เป็นไรเนาะก็ขอบใจนักเรียนทุกคนที่น่ารักมากๆของเราสองให้ความร่วมมือครูเป็นอย่างดีมากเลยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเพราะครูก็ตั้งใจทำสไลด์มาสอนนักเรียนเนาะก็อยากให้นักเรียนเข้ามากันทุกคนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆงานช่วงนี้ก็เยอะมากเลยนะคะ ก็อดทนนะคะไปด้วยกันนะคะก็ขอบใจนักเรียนทุกคนมากเลยเดี๋ยวครูจะส่งนะคะ สไลด์งานที่ต้องทำใส่สมุดไปให้ในไลน์นะคะครูจะให้เวลาทำนะคะ เอ่อ อันนี้ไม่ได้กลัวการลอกเท่าไหร่ให้เวลาทำภายในวันนี้แหละนะคะก็คือเสร็จเมื่อไหร่ก็ส่งนะคะภายในวันนี้ก่อนเที่ยงคืนแล้วกัน นะคะ โอเคไหมคะหรือว่านักเรียนเสนอแนะว่าจะเป็นช่วงไหน
เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืนนะเที่ยงคืนวันนี้นะคะไม่เยอะหรอกแค่สมุดนี้เองแล้วก็มีว่าตารางรหัสนะคะที่เราต้องใช้เรียนในอาทิตย์หน้านะคะ
ครับ
ลงไปและเน้นย้ำสำคัญหนึ่งหนูต้องมีการใส่หัวข้องานนะคะทุกครั้งที่ทำงานเนาะหัวข้อวันที่และชื่อนะคะอันนี้ชื่อครูขอเลยว่าต้องมีเขียนไว้บนมุมบนขวาด้วยลายมือเราเพราะมันมีกรณีว่าเพื่อน ห้องอื่นนะคะไม่ใช่หกทับสองแน่นอนมอื่นถ่ายรูปงานเพื่อนมาส่งครู นะคะแล้วครูก็จำลายมือได้อะไรอย่างเงี้ยคือครูครูว่ามันไม่โอเคเพราะนั้นเราความซื่อสัตย์ต่อตนเองต้องมีนะคะเพราะนั้นก็อยากให้นักเรียนเขียนชื่อนะคะนี่สำคัญนะโอเคค่ะมีอะไรสักถามครูเพิ่มเติมไหมคะ มีไหมคะ
ไม่มีครับ
อ่า
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะอ่าเชิญออกจากห้องได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
อืม ออกเลยออกเลย